ก่อนที่จะออกเดินทางไปอัญเชิญเหล็กไหล กลุ่มของพรานเรื่อง ได้รวบรวมทัพในการที่จะออกผจญภัยในครั้งนี้ ท่านสมภารได้มอบของทนสิทธิ์และชี้แนะกำหนดการในการไปอัญเชิญเหล็กไหล กลับมาประจุเพื่อสร้างพระประธานตามนิมิตเทวดาบอกนั้น หนทางข้างหน้าของกลุ่มพรานเรื่อง ที่จะต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคอันตรายทั้งปวงในช่วงระยะเวลา ที่จะต้องกลับมาก่อนสิบห้าค่ำนั้นพวกเขาจะทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้สำเร็จหรือไม่ เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ จอมอาคมขมังเวท ออกเดินทางสู่ป่าอสูร อาตมาให้มันสองคนติดตามไปคอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง แล้วแต่โยมจะใช้มันเถอะ ไม่ว่าจะเป็นการแบกหาม หาน้ำหาฟืนหุงหาอาหาร พวกมันต่างก็ทำได้ทั้งนั้น เมื่อสมภารกล่าวจบ พรานเรื่องพรานทูปและพรานชีพ จึงหันไปมองเด็กหนุ่มทั้งสองเพราะต่างก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วคนแรกเป็นเด็กหนุ่มร่างล่ำสันกำยำไหลบาหนาผิวขาวเหลืองเขาหน้าเรียบเฉยเคร่งขรึมไม่ช่างเจรจานักมันมีชื่อว่าเงิน ส่วนคนที่สองเป็นเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ร่างผอมสูงผิวคล้ำ ใบหน้ามีรอยยิ้มทะเลนร่าเริงอยู่เป็นนิด ท่าทางคล่องแคล่วปราดเปรียวอยู่ไม่น้อย มันมีชื่อว่ากระจง มันทั้งสองคนเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่อายุได้เพียงเจ็ดแปดปีท่านสมภารแม่ตาชุบเลี้ยงมันเอาไว้ เพราะพ่อแม่ของพวกมันเสียชีวิตเพราะโรคระบาดที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสะพานไพร เมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมาซึ่งโรคระบาดในครั้งนั้นทำให้มีผู้คนในหมู่บ้านสะพานไพรเสียชีวิตไปสิบกว่าคน รวมทั้งพ่อแม่ของพรานทูบด้วย นับตั้งแต่นั้นมา พรานทูบจึงอาศัยอยู่กับพรานเรื่อง ผู้เป็นลุงมาโดยตลอด อันที่จริงแล้ว ไอ้เงินกับไอ้กระจง มันเป็นศิษย์ของท่านสมภารและคอยปรนนิบัติรับใช้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ผมคิดว่า ให้มันคอยอยู่รับใช้ท่านสมภารจะดีกว่านะครับเพราะการเข้าป่าในครั้งนี้ พวกผมเพียงสามคนก็เพียงพอแล้ว พรานเรื่องกล่าวออกมาอย่างเป็นกังวลเพราะการที่ตนจะต้องคอยดูแลคนหลายคนในป่าดงพงไพรที่ลึกลับซ่อนเร้นพยันตรายนานับประการจึงค่อนข้างที่จะหนักใจอยู่ไม่น้อย แต่ท่านสมภารกลับกล่าวออกมาว่า เอามันสองคนร่วมทางไปด้วยนั่นแหละโยมเชื่ออาตมาเถอะ เมื่อถูกท่านสมภารเน้นกำชับย้ำออกมาพรานเรื่องจึงรับปากยังจำใจแต่ก็ยังอดเป็นกังวลอยู่ไม่คลายเมื่อผ่านเรื่องสำคัญของบุคคลที่ต้องร่วมคณะทั้งหมดแล้วท่านสมภารจึงเปลี่ยนบทการสนทนาทันควันโดยที่พรานเรื่องไม่มีโอกาสที่จะโต้แย้งอันใดอีก อืมเอาละโยม โยมทูบกับโยมชีพขยับเข้ามาหาอาตมาใกล้ๆนี่ ท่านสมภารส่งเสียงเรียกพรานหนุ่มทั้งสองเมื่อเห็นว่าทั้งคู่ขยับเข้ามาใกล้ ท่านจึงหันไปเรียกเด็กหนุ่มทั้งสองคนที่เป็นลูกศิษย์ให้เข้ามาเช่นกัน อืมเอ็งด้วยไอ้เงินไอ้กระจงเข้ามาใกล้ๆข้านี้ เร็วๆน้ำเสียงของท่านแผ่วทุ้มแต่กังวานทรงพลังอย่างน่าประหลาด เด็กหนุ่มทั้งสองคลานเข้ามาอย่างนอบน้อมเมื่อคนทั้งสองที่ท่านเรียกมานั่งอยู่เบื้องหน้าแล้วท่านสมภารจึงหันไปหยิบวัตถุที่วางอยู่ทางด้านหลังบนโต๊ะหมู่บูชาแล้วจึงนำมาวางเอาไว้เบื้องหน้าของคนทั้งสี่ อืม ของทั้งสี่ชิ้นที่พวกเองเห็นนี้เป็นวัตถุขลังธาตุกายสิทธิ์และทนสิทธิ์ที่อาตมาได้มาเมื่อครั้งที่ออกธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆเมื่อหลายปีก่อนเองทั้งสี่คนยังไม่แกร่งกล้าจัดเจนกันนักสมควรที่จะมีของกายสิทธิ์เพื่อคอยปกป้องคุ้มครองตัวเอาไว้บ้าง เมื่อท่านสมภารกล่าวจบจึงเงยหน้าขึ้นไปกล่าวกับพรานเรื่องที่นั่งอยู่ทางด้านหลังของคนทั้งสี่ว่า ส่วนโยมเรื่องคงไม่ต้องหรอกนะ ของพวกนี้ เพราะเท่าที่โยมมีก็สามารถท่องตะลุยไปได้ทั่วทุกป่าอยู่แล้วนี่ขอรับท่านสมภาร เมื่อมีของขลัง ที่ท่านสมภารมอบให้กับทั้งสี่คนนี้แล้ว กระผมก็ค่อยใจชื้นขึ้นมาได้บ้างนะขอรับ ข้าแรก ยังนึกเป็นกังวลอยู่ว่า จะดูแลกันได้ไม่ทั่วถึง เมื่อท่านสมภารรอบคอบอย่างนี้ผมก็เบาใจขึ้นมาอักโขทีเดียวขอรับ พรานเรื่องกล่าวออกมาอย่างนอบน้อมและเลื่อมใสท่านสมภารจึงหันไปกล่าวกับคนทั้งสี่ที่นั่งอยู่ด้านหน้าต่อว่า ของที่วางอยู่เบื้องหน้าทั้งสี่ชิ้นนี้คือเขี้ยวเสือกลวง เขี้ยวหมูตัน คดขนุนทองแดงและคดขมิ้น พวกเจ้าเลือกเอาคนละหนึ่งชิ้น พอใจชิ้นไหนก็หยิบเอาไปเถอะ ให้โยมทูบกับโยมชีพได้เลือกก่อนก็แล้วกันนะ ของทั้งสี่ชิ้น ที่ท่านสมภารนำมาวางเรียงรายตามที่คนทั้งสี่เห็นนั้นเขี้ยวเสือกลวงมีสีขาวอมเหลืองยาวเกือบคลืบ โคนมีขนาดใหญ่ราวนิ้วหัวแม่มือมีสันฐานเรียวยาวปลายค่อนข้างแหลมมองดูแล้วแฝงพลังอำนาจอย่างประหลาด เขี้ยวหมูตันมีขนาดย่อลงมาเล็กน้อย เพียงทว่ารูปทรงไม่เรียวกลมเหมือนเขี้ยวเสือกลวงแต่กลับมีสันฐานโดยรวมคล้ายรูปสามเหลี่ยมเรียวแหลมสีขาวค่อนข้างคล้ำคดขนุนทองแดงมีลักษณะคล้ายกับเม็ดขนุนแต่กลับมีสีทองแดงเพียงแต่มันไม่แวววาวกลับเป็นสีทองแดงด้าน แต่ก็เป็นธาตุกายสิทธิ์ที่ยากที่จะพบผ่าน คดขมิ้น มีลักษณะเป็นก้อนขมิ้นที่แข็งเป็นหินเป็นท่อนเล็กมีขนาด สองสาม นิ้วเพียงเท่านั้น ธาตุกายสิทธิ์ทั้งสี่ชิ้น ถูกผูกเอาไว้ด้วยเส้นเชือกเหนียวที่สามารถคล้องคอได้เพื่อสะดวกต่อการนำติดตัวไปได้ตลอดเวลา พรานทูบหันมองหน้าพรานชีพกล่าวออกมาแผ่วเบาว่า ชีพ เอ็งเลือกก่อนเลย เมื่อเพื่อนเปิดโอกาสให้ตนเป็นคนเลือกก่อนพรานชีพจึงยื่นมือออกไปหยิบเขี้ยวเสือกลวงขึ้นมาไว้ในมือจากนั้นพรานทูบจึงเอื้อมมือออกไปบ้างเพื่อจะคว้าเขี้ยวหมูตันที่เมื่อครู่วางอยู่เคียงข้างกับเขี้ยวเสือกลวงแต่ก่อนที่มือของพรานทูบจะทันได้สัมผัสกับเขี้ยวอาถรรพ์ที่ตนหมายตานั้นพันเสียงของเด็กหนุ่มกระจงก็เอ่ยออกมา ท่านสมภารครับผมอยากได้เขี้ยวหมูตันครับมีดูเข้มขังทรงพลังอำนาจดุดันดีครับ เมื่อได้ยินเสียงที่เด็กหนุ่มกระจงกล่าวออกมาพรานทูบจึงคว้าเขี้ยวหมูตันเอาไว้ในมือ ท่ามกลางความเสียดายอยู่คลามคันของเด็กหนุ่มกระจงแต่กลับเผยรอยยิ้มกว้างออกมาอย่างปลาบปลื้มเมื่อพรานทูบยื่นตรงเขี้ยวหมูตันส่งมาทางเบื้องหน้าของมัน เอาไอ้กระจงนี่ของเอง เขากล่าวออกมาเด็กหนุ่มกระจงพนมมือไหว้พรานทูบอย่างปิติยินดีกล่าวขอบคุณออกมาอย่างตื้นตัน ขอบคุณมากครับพี่ทูบ พรานทูบยิ้มเล็กน้อยตอบมันอย่างไม่ถือสา จากนั้นจึงยื่นมือออกไปหยิบคดขนุนทองแดงขึ้นมากำไว้ในมือ คดขมิ้นจึงเป็นชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่เด็กหนุ่มเงินจึงเอื้อมมือไปหยิบขึ้นมาจากนั้นจึงก้มลงกราบท่านสมภารอย่างเคารพศรัทธาอีกทั้งสามคนที่เหลือจึงปฏิบัติตามเช่นกัน เอาละเอาละ ธุระของพวกเจ้าทั้งสี่คนหมดแล้ว ว่าแต่โยมทูบกับโยมชีพอาตมามีเรื่องที่จะต้องรบกวนให้โยมทั้งสองช่วยแนะนำในเรื่องการเตรียมตัวเข้าป่าให้กับไอ้ทั้งสองคนนี้ด้วยนะว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง โยมช่วยเป็นธุระให้อาตมาทีนะ พรานทูบจึงตอบรับออกมาอย่างเต็มใจว่า ได้ครับท่านสมภาร ไป เดี๋ยวเองสองคนตามข้ากับพรานชีพไปพร้อมกันเลยข้าจะช่วยพวกเองตระเตรียมสัมภาระ ประโยคท้ายเขาหันไปกล่าวกับเด็กหนุ่มทั้งสองจากนั้นคนทั้งหมด พากันกราบลาท่านสมภารแต่ท่านสมภาร พลันส่งเสียงออกมาก่อนว่าแล้วโยมเรื่องอยู่คุยธุระต่อกับอาตมาสักครู่นะได้ขอรับ พรานเรื่องตอบกลับมา เมื่อคนทั้งสี่พากันออกไปจากกุฏิของท่านสมภารแล้ว พรานเรื่องจึงกล่าวกับท่านสมภารว่าท่านสมภารมีเรื่องสำคัญอะไรอีกหรือขอรับท่านสมภารจ้องมองประสานสายตากับพรานเรื่องอย่างจริงจังนิ่งงันสงบไปเล็กน้อย แล้วจึงกล่าวออกมาว่าฤกษ์ยามอันเป็นมหามงคล ในการหล่อองค์พระพุทธรูปองค์นี้ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำของเดือนนี้วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำโยมจะต้องออกเดินทางในเช้าของวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าโยมมีเวลาเพียงสิบห้าวัน ที่จะนำเหล็กไหลเพื่อกลับมาให้ทันพิธีหล่อพระพุทธรูปขอให้โยมจดจำกำหนดวันไว้ให้ดี อย่าให้คลาดเคลื่อนเป็นอันขาด พรานเรื่องครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยแล้วจึงกล่าวออกมาว่าเรื่องกำหนดวันว่าจะทันหรือไม่ มันต้องอยู่กับระยะทางและสถานที่ที่เป็นจุดหมายด้วยนะขอรับท่านสมภารว่าอยู่ใกล้หรือไกลและที่สำคัญ ผมยังไม่ทราบเลยขอรับว่าสถานที่ที่พวกผมนั้นจะเดินทางไปคือที่ไหนกันแน่ ท่านสมภารพยักหน้ารับออกมาเป็นเชิงเข้าใจก่อนที่จะกล่าวต่อไปว่าเรื่องนั้นอาตมาก็รู้ดี สถานที่ที่พวกโยมต้องเดินทางไปนั้นท่านสมภารหยุดเว้นระยะเป็นเล็กน้อยเพื่อลอบสังเกตท่าทางของพรานเรื่องเมื่อเห็นพรานหนุ่มใหญ่ยังคงรับฟังอยู่อย่างสงบท่านจึงกล่าวต่อไปว่า โยมคงจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้าง ถึงตำนานที่เล่าขาน เกี่ยวกับป่าอสูรที่หลายคนพูดถึงกัน ขอรับ ไม่เพียงแต่เคยได้ยินมาเท่านั้นนะขอรับ เมื่อสมัยครั้งที่ผมยังเป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์ ยังเคยเดินบุกป่าฝ่าเข้าไปจนถึงป่าอสูร ตามคำเล่าขานนั้นครั้งหนึ่ง กับพ่อของไอ้ทูบที่เป็นน้องชายของผมนี่แหละขอรับป่าแห่งนั้นยังเป็นป่าดงดิบและคงความสมบูรณ์เอาไว้ทุกประการ อีกทั้งยังคงซ่อนเร้นเอาไว้ด้วยอาถรรพ์เร้นลับแรงกล้า อย่างที่ผมไม่เคยได้พบ ได้สัมผัสมาจากป่าที่ไหนมาก่อนเลยขอรับพรานเรื่องกล่าวออกมาถึงอดีตครั้งหนหลังที่ตนเคยแผ้วพานเข้าไปยังป่าแห่งนั้นที่เป็นตำนานเล่าขานกันว่าทั้งเร้นลับและซ่อนเร้นพยันอันตรายเอาไว้ทั่วทั้งผืนป่า อีกทั้งยังมีอสูรร้าย หรือบ้างก็เรียกว่ายักษ์ครอบครองผืนป่าแห่งนั้นเอาไว้เป็นอาณาเขตหวงห้ามที่ไม่ว่ามนุษย์หน้าไหนล่วงล้ำกล้ำกลายเข้าไปล้วนไม่มีโอกาสจะรอดชีวิตกลับออกมาจากป่านั้นได้แล้วครั้งนั้นโยมเรื่องและโยมเทียน รอดกลับมาได้ยังไงล่ะท่านสมภารสอบถามออกมาบ้างพรานเรื่องยิ้มแห้งอย่างละอายก่อนที่จะตอบออกมาว่า กระผมขอบอกท่านสมภารตามความสัตย์จริงเลยนะขอรับในครั้งนั้นที่ผมและไอเทียนน้องชายของผมล่วงลึกเข้าไปในป่าอสูรนั้น เป็นเพราะว่ายังไม่จัดเจนไพรสักเท่าใดนักจึงพากันเดินพลัดหลงเข้าไปแต่ก็ล่วงล้ำเข้าไปได้ไม่ลึกเท่าไรหรอกขอรับเพราะมันเริ่มผิดสังเกตได้ถึงความผิดปกติเสียก่อน จึงพากันถอยหลังกลับออกมา ผืนป่าหลายแห่งมองเพียงผิวเผิน ก็คงจะไม่แตกต่างกันสักเท่าใดนักแต่สายตาที่จัดเจนคุ้นเคยกับป่าของพรานไพร คงจะจับสังเกตได้ถึงความผิดปกติของป่าป่านั้นกระมัง จึงทำให้โยมเรื่องและโยมเทียน จึงจับรหัสสัญญาณความไม่ชอบมาพากลของป่าแห่งนั้นได้ ท่านสมภารคาดเดาออกมาพรานเรื่องจึงยอมรับออกมาว่า ก็เป็นอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละขอรับ เราสองคนเดินเข้าไปกันได้เพียงไม่นาน จึงพบว่าป่าแห่งนั้น แม้จะอุดมสมบูรณ์และเป็นป่าดงดิบทึบหนาแน่นเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ แต่คล้ายกับว่า ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิต เป็นป่าที่ร้อนอบอ้าวอย่างน่าอึดอัด หลายสิ่งหลายอย่างที่พบเห็นในป่าแห่งนั้นปรากฏเขาความขัดแย้ง ที่ยากจะบ่งบอกบรรยายออกมาได้นะขอรับ รู้เพียงว่า สัญชาตญาณของพรานป่าในกายมันบ่งบอกว่า ทั่วทั้งผืนป่า มีความผิดปกติ คล้ายแฝงเร้นซุ่มซ่อนพยันอันตรายเอาไว้ทั่วผืนป่า ขนาดเป็นเวลากลางวันนะขอรับ หากเป็นตอนกลางคืน คงจะน่าครั่นครามอีกมากนัก เมื่อกล่าวจบจึงย้อนถามกลับไปอย่างสงสัยว่า เออแล้วท่านสมภาร ถามถึงเรื่องของป่าอาสูรทำไมกันหรือขอรับท่านสมภารจ้องหน้าของพรานเรื่องอย่างหนักแน่น กล่าวออกมาเสียงราบเรียบแต่จริงจังว่า อืม เส้นทางการค้นหาของโยมเรื่องในครั้งนี้ จะต้องเดินผ่านป่าอาสูรจริงหรือขอรับท่านสมภาร พรานเรื่องอุทานออกมาอย่างแตกตื่นนึกหวาดหวั่นครั่นครามอยู่ไม่น้อย ป่าอสูรเป็นป่าผืนเดียวที่พรานเรื่องพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ล่วงล้ำเข้าไปเพราะกิตติศัพท์คำล่ำลือที่เล่าขานกันมาเนิ่นนานที่เกี่ยวข้องอาถรรพ์ความลี้ลับและเพศภัยนานับประการของป่าอสูรแห่งนี้ ข่มขวัญพรานทุกคนหวาดหวั่นย่นระยอและหลีกเลี่ยงที่จะเดินแผ้วพานผ่านป่าแห่งนี้ ใช่แล้วโยม หลังจากจะเดินผ่านป่าอสูรตามคำเล่าขานนี้แล้ว อีกไม่ไกลนักจะเป็นภูเขาหินหลากสี ที่ภูเขาแห่งนั้น จะมีถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่อาศัยของเหล็กไหลโกติปิที่เป็นจุดหมายการเดินทางของโยมเรื่องและทุกคนทั้งหมด พรานเรื่องนิ่งงันไปอย่างครุ่นคิดใคร่ครวญอย่างหนักหน่วงอย่าว่าแต่ป่าอสูรเลยแม้กระทั่งระหว่างทาง ก่อนที่จะไปถึงป่าอสูรนั้นยังคงต้องผ่านผืนป่าอีกหลายผืนล้วนแล้วแต่แฝงอันตรายซ่อนเร้นเอาไว้หลากหลายรูปแบบนักหนทางในครั้งนี้นับว่าไม่ง่ายจริงๆหากจะเดินทางไปที่ป่าอสูรผมขอรับอาสาร่วมเดินทางไปด้วยนะขอรับท่านสมภาร เสียงแหบทุ้มดังมาจากทางด้านหลัง เมื่อพรานเรื่องหันไปมองจึงเห็นร่างของชายวัยห้าสิบต้นๆร่างผอมเกร็งผิวคล้ำในตาลึกจมูกโด่งงองุ้มคล้ายปากเกี่ยว มีหนวดเครารกครึ้มเป็นสีดอกเหลา รวมทั้งเส้นผมสั้นเกรียนทั่วศีรษะก็เป็นสีดอกเหลาเช่นกัน โอ้โยมฟื้นดอกหรือ เข้ามาก่อนสิ ท่านสมภารเอ่ยทักออกมาพร้อมเชื้อเชิญชายร่างผอมจึงเดินเข้ามาทรุดร่างลงนั่งอย่างสำรวมอยู่ทางด้านข้างของพรานเรื่อง เมื่อกราบท่านสมภารแล้วจึงกล่าวออกมาว่าท่านสมภารกำลังหารือกับพรานเรื่อง ในเรื่องที่พวกเราเคยคุยกันเมื่อหลายปีก่อนใช่ไหมขอรับ ถูกแล้วล่ะโยมฟื้นอาตมาให้พรานเรื่องเป็นธุระจัดการเรื่องการเดินทางออกไปเอาเหล็กไหลตามที่อาตมาโยมผู้ใหญ่แก้วและโยมฟื้นเคยปรึกษากันเมื่อหลายปีก่อนนั่นแหละ ท่านสมภารกล่าวออกมาแต่นั่นยิ่งกระตุ้นความสงสัยให้กับพรานเรื่องยิ่งขึ้นแสดงว่าเรื่องการเดินทางครั้งนี้ คงไม่รวบรัดง่ายดายเสียแล้ว ชายร่างผอมเกร็งที่ชื่อฟื้นเป็นสัปเหร่อประจำวัดสะพานไพรมานานร่วมสิบกว่าปี แม้เขาจะคุ้นเคยสนทนากับสัปเหร่อฟื้นอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมกันมากนักเพราะปกติ สัปเหร่อฟื้นจะเป็นคนเคร่งขรึมและค่อนข้างเก็บตัว แต่จากคำสนทนาของท่านสมภารเมื่อครู่แสดงว่าท่านจะต้องให้ความสำคัญกับสัปเหร่อฟื้นคนนี้อยู่ไม่น้อย ไม่เช่นนั้นสัปเหร่อฟื้น คงจะไม่เป็นหนึ่งคนที่ร่วมหารือความในของเรื่องนี้ ร่วมกับท่านสมภารและผู้ใหญ่แล้ว ยังทั้งเก็บงำความลับนี้ร่วมกันมาหลายปี เรื่องนี้ยิ่งขบคิดยิ่งเพิ่มความซับซ้อนจนอดที่จะเกิดความสงสัยไม่ได้ พี่ฟื้นก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ พรานเรื่องถามออกมา สัปเหร่อประจำวัดสะพานไพรหันมองหน้าพรานเรื่องอย่างจริงจังแล้วจึงเอ่ยตอบออกมาว่า ใช่แล้วพรานเรื่อง ข้าและท่านสมภารกับผู้ใหญ่แก้วหารือเรื่องนี้กันมาหลายปีแล้วแต่เรื่องทั้งหมด ก็เป็นเพียงแค่การตะเตรียมการเอาไว้เท่านั้น ท่านสมภารบอกว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควรจึงค่อยดำเนินการเพราะฉะนั้น ในสองวันมาเนี้ย ข้าเห็นท่านสมภาร เรียกพานเรื่อง และหลานชายเข้ามาพบข้าจึงคาดเดาได้ว่าเป็นเรื่องที่เคยคุยกันเอาไว้ น่าจะถึงเวลาดำเนินการแล้วใช่ไหมล่ะขอรับท่านสมภาร ประโยคสุดท้าย เขาหันไปกล่าวถามท่านสมภาร ที่ยังนั่งรับฟังอย่างเงียบงัน ท่านสมภารไม่ตอบเพียงแต่พยักหน้ารับ สัปเหร่อฟื้นจึงกล่าวออกมาอีกว่า ถ้าอย่างนั้น ผมขอร่วมทางไปในครั้งนี้ด้วยนะขอรับท่านสมภารมีสีหน้าหนักใจและเป็นกังวลก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า อืม ทั้งทั้งที่ล่วงรู้เอาไว้แล้ว ว่าเมื่อไปแล้วจะต้องพบเจอเหตุการณ์อันตรายร้ายแรงอะไร โยมยังยืนยันที่จะร่วมทางไปอีกเหรอ ขอรับ ผมขอร่วมทางไปในครั้งนี้ด้วยนะขอรับ และผมเชื่อว่า กลุ่มของพรานเรื่องคงจะตึงมือไม่น้อยเมื่อต้องพบเจออุปสรรคระหว่างทาง หากมีผมเดินทางไปด้วยก็น่าจะพอช่วยเหลือได้ไม่น้อยนะขอรับ สัปเหร่อฟื้นกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นท่านสมภารจึงหันมากล่าวกับพรานเรื่องว่า อืม ว่ายังไงล่ะโยมเรื่อง เรื่องนี้โยมฟื้นขอร่วมติดตามไปด้วยนะ พรานเรื่อง ลอบถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงอึดอัดแต่ก็ตอบออกมาว่าก็สุดแท้แต่ท่านสมภารจะเห็นสมควรเลยนะขอรับ เมื่อได้ยินคำตอบของพรานเรื่องท่านสมภารจึงตัดใจกล่าวออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวว่า อืมเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่าโยมฟื้นก็ร่วมทางไปกับกลุ่มของพรานเรื่องก่อนแล้วกัน จะได้คอยช่วยเหลือกันและกันในยามคับขันนะ เมื่อหารือกันต่อไปอีกไม่นานทั้งพรานเรื่องและสัปเหร่อฟื้นจึงได้กราบลาท่านสมภารเพื่อไปจัดเตรียมสัมภาระในการออกเดินทางในเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ท่านสมภารจ้องมองคนทั้งสองที่กำลังหันหลังเดินออกไปจากกุฏิแต่สายตาของท่านจับจ้องมองไปที่แผ่นหลังของสัปเหร่อฟื้น จากนั้นจึงถอนหายใจยาวออกมาอย่างหนักหน่วง เช้าของวันรุ่งขึ้น กลุ่มขบวนเข้าป่าค้นหาเหล็กไหล ที่มีพรานเรื่องเป็นคนนำทางพรานทูปผู้เป็นหลานชายพรานชีพและเด็กหนุ่มเงินและกระจงรวมทั้งสัปเหร่อฟื้นที่ขอร่วมติดตามมาด้วยเป็นคนสุดท้ายพรานทั้งสามคนมีปืนลูกซองเดี่ยวเป็นปืนประจำตัวคนละกระบอกสัปเหร่อฟื้นก็มีปืนลูกซองเดี่ยวเช่นกัน ซึ่งเป็นปืนที่ผู้ใหญ่แก้วให้ยืมเพื่อติดเอาไว้ป้องกันตัวในขณะเดินทาง ส่วนเด็กหนุ่มเงินและกระจงมีเพียงมีดดาบที่คาดขวางอยู่ที่กลางหลังคนละเล่มเท่านั้น พรานเรื่อง กำหนดให้ออกเดินทางก่อนฟ้าสางในระยะแรกของการเดินทางผู้ใหญ่แก้วสั่งให้ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านขับเกวียนสองเล่มเพื่อให้คณะเดินทางทั้งหมดนั่งไปเพื่อย่นระยะทาง จุดหมายแรกที่ทุกคนจะหยุดพักค้างคืนในค่ำคืนแรกคือหมู่บ้านกลางไพร ซึ่งอยู่ถัดจากหมู่บ้านสะพานไพรเข้าไปในป่าลึกหากใช้การเดินทางด้วยเท้าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางก็คงจะถึงหมู่บ้านกลางไพรในเวลาค่ำมืดสนิท ผู้ใหญ่แก้ว จึงให้กลุ่มของพรานเรื่องนั่งเกวียนเข้าไปในระยะแรกเพื่อเป็นการเก็บออมเรี่ยวแรงและย่นระยะทางเมื่อเข้าไปในเขตป่าลึกมาสิ้นทางเกวียนสัญจรค่อยลงเดินทางเท้านั่นจะเป็นการทุ่นระยะเวลาได้มากกว่าซึ่งหากเป็นไปตามที่คาดการก็จะไปถึงหมู่บ้านกลางไพรก่อนฟ้ามืด สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนที่ขบวนเกวียนจะเข้าสู่เขตป่า พรานเรื่องสั่งให้หยุด จากนั้นตนจึงสั่งให้ทั้งหมดลงจากเกวียนเพื่อทำพิธีเปิดป่าและขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาและแจ้งจุดประสงค์ที่จะเดินทางเข้าป่าในครั้งนี้เพื่อให้ท่านช่วยปกปักรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย เมื่อเสร็จพิธีทุกคนกลับขึ้นบนเกวียนเป็นที่เรียบร้อย ทิดผิวทิดสมที่มีหน้าที่บังคับเกวียนจึงส่งเสียงร้องสั่งวัวเทียมเกวียนให้มุ่งหน้าออกเดินทางต่อไป เกวียนเล่มแรกที่มีทิดผิวเป็นผู้ควบคุมมีพรานเรื่องพรานถูกสัปเหร่อฟื้นเป็นผู้โดยสาร ส่วนเล่มที่สองที่มีทิดสมเป็นผู้บังคับนั้นมีพรานชีพไอ้เงินและไอ้กระจงพร้อมทั้งภาระและอุปกรณ์ส่วนรวมที่จำเป็นจัดวางรวมอยู่ด้วย พวกเรานั่งเกวียนกันไปได้อีกสักพัก เกวียนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปต่อได้แล้ว ต่อจากนั้นจะใช้การเดินเท้ากันต่อไป จุดหมายในคืนแรกของพวกเราก็คือ หมู่บ้านกลางไพร พรานเรื่องกล่าวออกมา หมู่บ้านกลางไพร พรานทูบทวนคำออกมาจากนั้นจึงกล่าวออกมาอีกอย่างลิงโลดว่าไปพักที่หมู่บ้านกลางไพรก็ดีเหมือนกันนะลุง ผมจะได้ไปหาพรานหารสักหน่อยเมื่อครึ่งเดือนก่อน ที่พวกเรากลับมาจากป่าแวะไปพักที่นั่น ก็ไม่ได้เจอกับมันเพราะมันออกไปล่าสัตว์เหมือนกัน หวังว่าครั้งนี้ คงจะไม่คลาดกันอีก เขากล่าวถึงพรานหารเพื่อนของตนที่มาได้เมียอยู่ที่หมู่บ้านกลางไพร และสร้างครอบครัวอยู่ที่หมู่บ้านกลางไพรกับเมียของเขาสองสามปีแล้ว ระยะทางหนึ่งถึงสองวันแรกนี้ ยังคงไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรระหว่างทางกระมัง เพราะเป็นเส้นทางที่พวกเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพราะเข้าป่าออกมาล่าสัตว์กันอยู่บ่อยๆ แต่หลังจากนั้นก็คงจะต้องระวังตนกันให้มากยิ่งขึ้นพรานเรื่องเอ่ยออกมา สัปเหร่อฟื้นกล่าวแย้งออกมาอย่างเคร่งเครียดว่า เอ็งก็อย่าประมาทเกินไปนักพรานเรื่อง ต้องระมัดระวังตัวในทุกๆฝีก้าว ในทุกครั้งที่เองเข้าป่านั้นมีเพียงเพื่อล่าสัตว์แต่การเข้าป่าในครั้งนี้ผิดแผกไปจากทุกครั้ง สัปเหร่อฟื้นจ้องมองเขม็งไปทางเบื้องหน้า พรานเรื่องจึงหันมาถามอย่างเคลือบแคลงว่า พี่ฟื้นหมายความว่ายังไง สัปเหร่อฟื้นกล่าวอธิบายออกมาโดยที่ไม่ได้หันหน้ากลับมามองว่า ครั้งนี้ที่พวกเราเข้าป่ามาเพื่อค้นหาเหล็กไหลโกติปิ ซึ่งเป็นยอดเหล็กไหล ที่ใครๆต่างก็อยากได้เอามาไว้ครอบครอง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือแม้กระทั่งภูตผีอสูรกายต่างก็หวังที่จะได้เป็นเจ้าของกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นข้าเชื่อว่า พวกเราจะต้องถูกขัดขวางจากพวกที่ไม่ต้องการให้พวกเราเดินทางเข้าไปถึงถ้ำเหล็กไหลอย่างแน่นอน ข้าคิดว่าพี่ฟื้นจะต้องล่วงรู้อะไรมากกว่าที่ฉันรู้ มาจากท่านสมภารกระมัง พรานเรื่องถามอย่างเชิงออกมาแต่สัปเหร่อฟื้นเพียงแค่ส่ายหน้าตอบกลับมาอย่างบ่ายเบี่ยงว่า ข้าก็ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าพวกเองหรอกพรานเรื่อง ข้าก็เพียงแต่คาดเดาเอาเท่านั้น และอีกอย่างที่ข้าเชื่อมั่นก็เป็นเพราะว่า หากเหล็กไหลที่พวกเรากำลังเดินทางไปตามหานั้น หากมันได้มาง่ายได้จริงๆแล้วก็ท่านสมภารคงใช้ให้พวกเอง เดินทางไปเอามันเสียนานแล้วล่ะ คงไม่ต้องรอเวลาที่เหมาะสมหรอกแล้วทำไมท่านสมภารจึงร่วงรู้ล่ะ ว่าตอนไหนถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะต้องเดินทางไปค้นหาเหล็กไหล พรานทูบถามออกมาอย่างสงสัยแต่สัปเหร่อฟื้นไม่ตอบคำถามของพรานทูบแต่กลับกล่าวไปอีกประเด็นว่าและในเมื่อท่านสมภารร่วงรู้ได้ แล้วคนอื่นๆหรือสิ่งอื่นๆมีหรือที่จะไม่ร่วงรู้ได้เหมือนกัน พรานเรื่องนิ่งงันไปอย่างใคร่ครวญก็เห็นจริงตามที่สัปเหร่อฟื้นกล่าวออกมา แต่ผมยังเชื่อว่าที่หมู่บ้านกลางไพรที่พวกเรากำลังจะเดินทางไป ปลอดภัยแน่นอน เพราะผมและลุงเรื่องคุ้นเคยกับที่นั่นเป็นอย่างดี พรานทูบกล่าวยืนยันออกมาอย่างเชื่อมั่นแต่สัปเหร่อฟื้นและพรานเรื่องต่างเงียบงัน ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก ราวสองชั่วโมงผ่านไป พรานเรื่องจึงสั่งให้เกวียนหยุดลงเมื่อเส้นทางเบื้องหน้าเกวียนไม่สามารถจะขับต่อไปได้ ไอ้เงินไอ้กระจงช่วยกันขนของลงจากเกวียน ระยะทางต่อจากเนี้ยพวกเราจะต้องเดินเท้ากันไปเอง พรานเรื่องหันไปสั่งเด็กวัดลูกศิษย์ของท่านสมภารมันทั้งสองรับคำออกมา พร้อมกระวีกระวาดรีบกระโดดลงจากเกวียนช่วยกันขนสัมภาระจัดแจงผูกเอาไว้กับท่อนไม้ยาวที่จัดเตรียมมาเพื่อสะดวกต่อการช่วยกันหามไปได้อย่างคล่องแคล่ว นอกจากนั้นก็จึงเป็นสัมภาระของส่วนตัวแต่ละคน ที่จะต้องสะพายกันไปเอง ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากนัก เมื่อเสร็จสรรพ พรานเรื่องจึงหันไปกล่าวกับทิดผิวและทิดสมว่า เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว เองทั้งสองคนกลับไปได้แล้ว พวกข้าจะรีบเดินทางกันต่อถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็ขอแยกทางกันตรงนี้เลยนะ พวกข้าจะได้กลับไปแจ้งต่อผู้ใหญ่แก้วว่าเดินทางมาส่งพวกของพรานเรื่องจนสุดทางแล้ว ทิดแก้วกล่าวออกมา พรานเรื่องพยักหน้าพร้อมกล่าวออกมาว่า ไปเถอะ ฝากขอบใจผู้ใหญ่แก้วด้วย ที่ให้พวกเองขับเกวียนมาส่งข้า หลังจากที่เกวียนทั้งสองเล่มหมุนตัวเล่มกลับไปทางเดิม พรานเรื่องจึงออกคำสั่งทุกคนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงจังว่า ชีพ เดี๋ยวเองไปปิดรั้งท้าย คอยคุ้มกันอยู่ทางด้านท้ายขบวนและช่วยดูแลความปลอดภัยของไอ้เงินกับไอ้กระจงมันด้วยนะ ชีพพยักหน้าแล้วจึงตอบกลับมาอย่างแข็งขัน ได้ครับลุงทางท้ายขบวนเดี๋ยวผมจะดูแลให้เองลุงไม่ต้องเป็นห่วง จอมอาคมขมังเวทเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามต่อได้ในวันพรุ่งนี้